ธรรมะรุ่งอรุณ คำว่ารุ่งอรุณก็คือตะวันทอแสง เราก็ร้องเพลงว่าตะวันทอแสง ตะวันทอแสง ก็เปรียบเหมือนกับว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าอุบัติบังเกิดขึ้นแล้วในโลก เป็น แสงธรรมส่องสู่หัวใจของคน ได้สำเร็จเป็นพระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ เรียกว่าอริยสงสาวก คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็น ธรรมะของจริง บอกว่าทุกข์เป็นทุกข์บอกว่าสุขเป็นสุข บอกว่าแก่เป็นแก่บอกว่าตายเป็นตาย คือ พระพุทธเจ้าไม่ต้องการจะพูดหลอกลวงคนทั้งโลก ว่าคนจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แท้ที่จริงแล้ว พระองค์ชี้ลงไปว่าต้องแก่ต้องตายหมดด้วยกันทุกคน ไม่ยกเว้น ทีนี้ร่างกายตายไปก็จริงแต่ใจไม่ได้ตายตามร่างกายนี้ไปด้วย เพราะฉะนั้นใจจึงเป็นที่เก็บ ที่ร่างกายของเราที่เราว่าเราเก็บเงินเก็บทองเก็บข้าวเก็บของ ไว้ที่ร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่ ร่างกายนี้ก็เป็นแต่เพียงรับประทานอาหารแล้วก็ตายไป เก็บของอะไรไว้ไม่ได้มาก ไม่เหมือนใจ ในบ้านของเรานี่แม้แต่เข็มเล่มเดียว ใจก็เป็นผู้เก็บไว้ เก็บไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ย ใจเป็นคนเก็บไม่ใช่กาย เพราะฉะนั้นบาปบุญคุณโทษอะไรต่างๆนั้น ใจเป็นผู้เก็บไว้ ใจเท่านั้นที่จะ ทำให้เกิดมาต่อไปอีกร่างกายก็เป็นเพียงส่วนประกอบ เพราะฉะนั้นเราต้องทรมานร่างกายเพื่อให้ใจเป็นสุข คำว่าทรมานร่างกายนี้ไม่ใช่ทรมานจนกระทั่ง อดข้าวอดปลาจนกระทั่ง ร่างกายต้องทุพพลภาพ เราทรมานร่างกายก็คือทำสมาธิภาวนา หรือทำทานรักษาศีลภาวนา เพราะว่าการให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีภาวนาก็ดี โดยมากเราก็ไม่อยากจะทำกัน แต่ สิ่งเหล่านี้กลับกลายเป็นคุณประโยชน์อันมหาศาล ต่อพวกเรา ในอนาคต นางปุณณทาสี ในสมัยครั้งพระพุทธเจ้า เธอก็ยากจนไปรับจ้าง ไปรับจ้างเขาตำข้าวเขาก็ให้ข้าวมามื้อหนึ่ง ทีนี้เธอก็มาคิดว่า เราอยากจะได้บุญบ้าง เพราะว่า เราก็ยากจนแล้ว อยากจะทำบุญ เพื่อที่จะได้ เสวยสมบัติ ก็เขาบ้าง ก็เลยเอาข้าวมื้อนั้นไม่กินแล้ว เอาไปถวายพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็รับ นางก็มาคิดว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นถึงกษัตริย์ ฉะไหนเลยจะมากินของต่ำๆอย่างของเราถวาย พระพุทธเจ้าทราบวาระจิต พระองค์ก็ทรงประทับนั่งตรงนั้น แล้วก็เสวยให้เห็น นางก็ดีใจรีบไปตักน้ำ เพื่อจะมาถวาย แต่ไปเหยียบงูเห่าซะงูเห่าก็เลยกัดตายถ้าไม่ทันจะถวายน้ำ แม้เพียงเท่านี้ก็ยังทำให้เธอไปได้สมบัติในชั้นสวรรค์ เขาเรียกว่า มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ แล้วก็ใช้คำว่านิพพานสมบัติอีกเหมือนกัน คนรวยอย่างนางวิสาขาอย่างนี้เขาเรียกว่า มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเกิดขึ้นในนางวิสาขา แล้วก็ไม่เคยจน ไม่ว่าชาติใดชั้นใดก็เป็นแต่เศรษฐีมาโดยตลอดตามประวัติกล่าวว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นในการทำความดีต่างๆเหล่านี้นะ เป็นเรื่องที่เราทำแล้วเราได้เอง ไม่ใช่ว่าทำแล้วคนอื่นจะมาแย่งเอาไป บุญกุศลต่างๆเหล่านี้เราทำเองได้เองทำสมาธิทำเองได้เอง ทำบุญทานการกุศลทำเองได้เอง อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราอย่าพากันประมาทเลย มีโอกาสก็ทำเสียตั้งแต่บัดนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าอัจเชวกิจมาตวัง ไอเทวกิจจะมาตวัง ให้รีบทำเสียในวันนี้ทีเดียว โกจัญญามรณังสุเวใครเราจะรู้ว่าความตายมาถึงเราวันพรุ่งนี้ นาหิโนสังขรันเตนะหาเสเนนมัจจุนา เพราะว่าพญามัจจุนั้นน่ะใครๆก็สู้ไม่ได้ แม่ทัพรบทัพจับศึกชนะหมดแต่ว่าจะมาชนะมัจจุราชนั้นชนะไม่ได้ เพราะฉะนั้น เรา รีบทำเสียในวันนี้ทีเดียว อะไรก็ตาม ที่เราทำแล้วเก็บไว้สะสมไว้ที่จิตของเรานี้ เราก็จะเป็นผู้ได้รับผลเพราะว่า จิตดวงนี้ เช่นอย่างพระพุทธเจ้าจิตดวงเดียว ตั้งแต่ชาติที่เป็นสุเมธดาบส สี่อสงไขยแสนกัป ก็มาเกิดเป็นพระสิทธัตถะราชกุมาร แล้วก็มาได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ก็เพราะอาศัยบุญกุศลพลังจิต ที่ได้สร้างสมมานั่นเอง <coughs> สวัสดี
สาธุ